สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับโฟอีกแล้วนะคะ ในช่วงของรอบรู้เรื่องรักออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ topic ที่โฟอยากจะนำมาแชร์นะคะ สำหรับสาวๆนะคะที่กำลังออกเดทกับหนุ่มต่างชาตินะคะ วันนี้โฟมี 9 วิธีนะคะ ในการออกเดทกับหนุ่มต่างชาติยังไงให้เขาลืมเราไม่ลงนี่นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะเขาบอกว่า จงคิดไว้ว่าเขาก็ไม่ต่างจากคุณนะคะ อย่าคิดว่าเราเนี่ยคือจะต้องพยายามอยู่คนเดียวนะคะ พยายามอะไรก็คือพยายามในเรื่องของการปรับตัวนู่นนั่นนี่นะคะ ที่เราคิดว่าอุ๊ยแบบคือมันเป็นอุปสรรคใหญ่นะคะ ที่เรากับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันทางเรื่องไหนจะเรื่องภาษาเรื่องวัฒนธรรมต่างๆนะคะ พยายามคิดว่าคือเขาก็ไม่ต่างจากเรา เราพยายามปรับตัวเข้าหาเขา เขาเองก็ต้องพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเราเช่นกันนะคะ ก็คือให้เรายึดกฎเหล็กนี้เอาไว้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่านะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอุ๊ยแบบเราไม่พยายามที่จะปรับอะไรเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ คือพูดง่ายๆนะคะ ก็คือว่ามันต้อง 50-50 น่ะ คือในเมื่อเราจะคบกัน คุณจะคบกับฉัน ฉันจะคบกับคุณ เราสองคนก็ต้องเจอกันครึ่งทาง 50-50 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดข้อนี้ออกไปนะคะ อย่ากังวลมากจนเกินไปนะคะ ในเรื่องของความแตกต่าง ทีนี้มาดูข้อที่2 เขาบอกว่าข้อที่2นะคะ อย่าหัวเราะมากจนเกินไป ยังไงอะทำไมอะไร <laughs> ก็คือว่า สมมุติว่านะคะ เขาสมมติว่าเขาพยายามที่จะแบบว่าคือคุยกับเรา เขาพยายามที่จะพูดภาษาไทยนะคะ พอเขาพูดไปแล้วหรือว่าเขาพูดผิดสำเนียงแปลกๆนะคะ เราก็แบบว่าหัวเราะ แต่คือการหัวเราะร่าเริงคือมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าก็คือแบบคืออย่าโอเวอร์ค่ะ อย่าโอเวอร์เกินไป อย่า over acting เหมือนประมาณว่าหัวเราะแบบ <laughs> แบบคือเวอร์เกินจนเขามีความรู้สึกว่าแบบ เราหัวเราะเยาะเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือบางครั้งมันเกินไป เหมือนเช่นกันค่ะ เหมือนเวลาที่เราพูดผิดอ่ะ อย่างยิ่งเรานะ อย่างเวลาเราจะพูดภาษาอังกฤษถ้าเขาหัวเราะอะไรเงี้ย คือเราก็รู้สึกละ เราก็รู้สึกไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือเอาแค่พองามนะคะ ก็คืออย่าหัวเราะมากจนเกินไปนะคะ เอาแค่แบบ เอ๊ะ แบบ คือหัวเราะแบบว่ายิ้มยิ้มเหมือนประมาณว่า เออ คุณน่ารักดีนะอะไรเงี้ย ถึงเขาพูดผิดก็คือแบบพยายามแบบเราก็พยายามแก้ไขเขาอะไรเงี้ยค่ะ พยายามแบบว่าช่วยแนะนำเขาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้แบบ คือเขาเกิดความไม่ประหม่า แล้วก็แบบว่า คือไม่ทำให้เขาขาดความมั่นใจในการที่แบบพยายามที่จะสื่อสารกับเราเป็นภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทีนี้มาดูข้อที่3นะคะ ถามเขาว่านะคะ ข้อนี้น่ารักมากเลยนะคะ โฟชอบมากเลย ถามเขาว่าในภาษาของเขาเน่ะเรียกว่าอะไร สมมติว่าเวลาแบบเราไปออกเดทกัน คือภาษาเนี่ยมันเป็นอุปสรรคอยู่แล้ว คือโอ๊ยจะสื่อสารยังไง เราพยายามใช้นะคะ ภาษาไม้ภาษามือช่วยแล้วนะคะ ก็ยังรู้สึกติดขัดอยู่ ทีนี้นะคะโฟมี คือข้อนี้นะคะ ข้อนี้โฟทำประโยคภาษาอังกฤษมาให้ด้วยนะคะ สมมุติว่าแบบเราคุยคุยกันไปเราอยากรู้ว่าสิ่งเนี้ยในภาษาเขาเรียกว่าอะไรสมมติภาษาเยอรมันเขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในภาษา Swedish เรียกว่าอะไร ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เราแบบว่าคือให้เราใช้คำนี้เลยค่ะ What should I say? What is mean? What is mean in German? หรือว่านะคะ or what do you say in German? What you say in French? นะคะ คือเหมือนประมาณเนี้ยในภาษาคุณเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ย คือฉันอยากจะลองพูดดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตรงเนี้ยมันจะแบบ คือมันจะเป็นเสน่ห์นะคะ แค่คำว่า what should I say in ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใน what should I say in German หรือว่า what is mean? What is it mean? What is mean in German หรือว่า whatever นะคะ ภาษาอะไรก็ตามที่คุณจีบหนุ่มอะไรอยู่ คุณก็ถามไปนะว่าในภาษาของเขาเนี่ยเรียกว่าอะไร มันคือว่าข้อนี้โฟมองว่าแบบมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือหนุ่มๆเนี่ยโดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะหนุ่มฝรั่งเศสเนี่ยคือโฟมีเพื่อนเป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะมีค่อนข้างเขานางจะค่อนข้าง proud ในภาษาของนางมาก เวลาที่เราพยายามที่จะแบบว่าพยายามที่จะสื่อสารพยายามที่จะแบบอยากรู้ว่าในภาษาของคุณเรียกว่าอะไรเงี้ยคือเขารู้สึก proud เขาจะรู้สึกแบบประทับใจในตัวเรามากคือเหมือนประมาณว่าเราชอบภาษาของเขาเราใส่ใจเราอยากพูดเราอยากแบบเราอยากเข้าใจในภาษาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแล้วทีนี้มันจะทำให้แบบ คือมันจะทำให้แบบเรามีtopic ในการพูดคุยกันไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาบอกว่าอ๋อ you should say like this, you should say this อะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าเอ้ยคุณควรจะพูดแบบนี้นะอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเออทำให้แบบพยายามสื่อสารพยายามที่จะ connect กันอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เห็นไหมคะภาษามันก็จะ อุปสรรคในเรื่องภาษามันก็จะค่อยๆแบบว่า smooth ค่อยๆคลายไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หมดความกังวลนะคะมีแบบมีtopic อื่นๆอะไรเงี้ยคุยกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นการแบบ connect connect ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่4นะคะ ข้อที่4บอกว่าใช้คำชมเข้าไว้แน่นอนค่ะก็คือแบบ หนุ่มๆเนี่ยเขาก็ นะเขาก็มีความคืออย่างที่โฟเคยแบบเคยแนะไปว่าคือผู้ชายเนี่ยเขาก็ต้องการแบบว่าเขาอยากจะเป็นฮีโร่ของเรานะคะ คือทำให้เขารู้สึกเหมือนประมาณว่าเออเราอยู่กับเขาแล้วเราสนุกจังเลยไปเที่ยวกับคุณรู้สึกแบบ enjoy ว่า it's a lot of I'm very happy to be around you, I'm very to be with you อะไรเงี้ยค่ะแบบ it's a lot of fun today อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ คือเหมือนประมาณว่าเออแบบเอ้ยแบบคือไปเที่ยวกับคุณแล้วมีความสุขจัง คือชมเข้าไว้นะคะ ชื่นชมไว้ทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เออเราอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุขนะคะ คือคำนี้คือง่าย ๆนะคะ ทีนี้ข้อที่5นะคะ ข้อที่5เขาบอกว่า คือถามคำถามเกี่ยวกับชีวิตของเขาบ้าง เหมือนประมาณว่าแน่นอนว่าคือเราเดทผู้ชายนะคะ เราก็ต้องอยากรู้เรื่องราวของเขาเป็นธรรมดานะคะ เริ่มต้นด้วยคำถาม แต่ว่าคือแบบไม่เจาะลึกมากเกินไปนะคะ คือถามในเรื่องแบบ ในเรื่องครอบครัวนะคะในเรื่องแบบว่าพ่อแม่พี่น้องมีพี่น้องกี่คนครอบครัวคุณเป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณมีครอบครัวใหญ่ไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาวันหยุดหรือว่าช่วงเทศกาลอย่างเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้ววัฒนธรรมของคุณอะไรเงี้ยเวลาที่แบบว่าเราเจอครอบครัวอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วทำอะไรกันคะอะไรเงี้ยแบบเหมือนประมาณคือแต่ว่าคือเราไม่ได้แบบคืออย่าเพิ่งถ้าเดทกันช่วงแบบคือเดทแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งเจาะลึกมากเกินไปว่าแบบ สมมุติว่าเขาหย่ากับภรรยาอะไรเงี้ยคือก็อย่าเพิ่งไปเจาะลึกว่าทำไมถึงหย่าเพราะอะไรแบบคือเจาะเข้าไปลึกเกินไปอย่างน้อยคือแค่ถามคำถามเหมือนถามถึงครอบครัวถามถึงคุณแม่ถามถึงคุณพ่อถามถึงน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามถึงแบบนะ แบบเรื่องของครอบครัวพื้นฐานเบสิกไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งเจาะลึกแต่ว่าในเรื่องของตรงนี้คือมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะเวลาที่เราออกเดทกับหนุ่มๆนะคะ มันจะต้องมีคือเราถามถึงครอบครัวเขาเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้แค่แบบชอบตัวเขานะแต่เรานึกถึงนะคะเรานึกถึงครอบครัวเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เขาแบบว่ารู้สึกประทับใจเรานะคะ ทีนี้ข้อที่6นะคะเขาบอกว่านะคะสังเกตอาการนะคะเวลาที่ เขาพูดเกี่ยวกับตัวเราสมมุติว่าเราไปเดทกันเขาอาจจะมีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่ามีเพื่อนไปด้วยเป็นเดทแบบเดทชิลๆนะคะมีเพื่อนไปด้วยไปด้วยกันแล้วก็ไปกันหลายๆคนในกลุ่มเพื่อนแล้วทีนี้เขาพูดพยายามสังเกตสมมุติว่าเขาคุยกันจุ๊กจุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กเขาแล้วถ้าเขามองมาทางเราเขามองมาทางเราเราก็แบบนะคะเขาบอกว่าให้เราแบบ ถ้าเขามองมาทางเราเขาบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีแสดงว่าเขาพูดเกี่ยวกับตัวเราเขาพูดถึงเรื่องเราแล้วเขาแบบมียิ้มมีหัวเราะแสดงเราสังเกตอาการตรงนี้แล้วทีนี้ในการตอบรับนะคะเรา อย่าทำแบบอย่าทำหน้าแบบหน้าแบบหน้าเอ๋ออะไรเงี้ยอะไรอะไรคือเหมือนประมาณว่าเวลาที่เขามองมาหาเราใช่ไหมคะ เราก็ควรที่จะแบบคือแกล้งแบบคือแกล้งแหย่แกล้งแหย่ประมาณว่าแอบคุณสองคน gossip เรื่องฉันใช่ไหมอะไรเงี้ยคุณคุยคุณพูดอะไรคุณนินทาฉันละสิแล้วก็เหมือนประมาณว่า ใช้คำว่า อ่ะ did you guys gossip about me อะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนประมาณว่าแอบคุณสองคนนินทาฉันใช่ไหมอะไรเงี้ยบอกมานะคุณนินทาฉันว่าอะไรคุณนินทาฉันเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าคือแบบเราแย่ๆค่ะแย่ๆเขาแล้วก็แบบว่าคือแกล้งแบบนะอันนิดนึงแน่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าคือเราก็ enjoy ไปกับเขาคือพยายามเราสังเกตท่าทางเขาถึงแม้ว่าเราจะฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบแกล้งๆพูดไปแหนคุณนินทาฉันละสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือแบบยิ้มหัวเราะไปให้มันเป็นแนวเหมือนประมาณว่าฮ่าๆขำๆอะไรเงี้ยเขาก็จะได้มองดูว่าเราแบบเป็นคนอารมณ์ดีอะไรเงี้ยเราเอ้ยเราสังเกตเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้แบบ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาบอกว่าข้อที่7นะคะข้อที่7จับมือเขา การจับมือหรือว่าการแตะสัมผัสเบาๆนะคะไม่ได้หมายถึงว่าเราเนี่ยแบบนะมือไวใจเร็วหรือว่าเป็นแบบไปอ่อยให้ท่าไม่ใช่อย่างนั้นเหมือนประมาณว่า เวลาที่เราไปออกเดทกัน นะคะสมมุติว่าเรานั่งทานข้าวกันอยู่สองคนนั่งตรงข้ามกันแบบนี้ใช่ไหมคะทานข้าวไปอะไรเงี้ยเราก็แบบพอทานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะเรานั่งดื่มนั่งดื่มนั่งแบบ ชิลๆกันนะคะนั่งดื่มนั่งนู่นนี่กันนะคะเราก็แบบแอบแตะมือเขานิดนึงอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างคะอะไรเงี้ยคุณสนุกไหมคุณชอบไหมอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าอาหารเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคุณชอบป่ะคะอะไรเงี้ยคือถามเขาแนวๆนี้แล้วก็เราก็แบบเหมือนสัมผัสแตะแบบแตะที่หลังมือเขาแตะที่หลังมือเขาเบาๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบสัมผัสให้เขาได้ คือให้มันได้แบบว่าเหมือนประมาณว่าคือ connect กันอะไรเงี้ยคือแม้กระทั่งเดทแรกเราก็สามารถทำได้เพราะว่าคืออย่างฝรั่งการแตะเนื้อต้องตัวแตะไหล่แตะมือนะคะ เบาๆเนี่ยมันสัมผัสมันจะเขาเรียกว่า มันเป็นเรื่องของการ connect ทางแบบว่าคือมันเป็น body language อะค่ะคือทำให้เขารู้สึกว่าเรา connect กับเขาเราชอบเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าแบบโหแบบอยู่ห่างแล้วเราแบบว่าระวังตัวทุกกระเบียดนิ้วแบบเนี้ยคือบางทีมันทำให้แบบคือผู้ชายเขากลับกลายคิดว่าเราแบบเราไม่ได้สนใจเขาเราไม่ได้ชอบเขาเลยอะไรเงี้ยคือเอาแค่พองามแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าแบบโอ้ยเข้าไปโอบกอดจูบเขาอะไรเงี้ยคือก็ไม่ถึงขนาดนั้นคือแตะสัมผัสมือเบาๆหรือว่าแตะไหล่เขาเบาๆอะไรเงี้ยค่ะมันจะทำให้แบบคือหญิงชายนะคะเวลาได้สัมผัสเนื้อตัวกันนิดนึงมันจะทำให้รู้สึกแบบรู้สึก spark <laughs> รู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบรู้สึกดีนะคะเป็นความรู้สึกดีๆนะคะพูดง่ายๆ ทีนี้นะคะ ข้อที่8นะคะข้อที่8เขาบอกว่าคือให้เราเข้าใจแล้วก็ยอมรับในความแตกต่างนะคะว่าคือหาการสื่อสารระหว่างเรากับเขาเนี่ยคือมันไม่เข้าใจจริงๆเราพยายามใช้ภาษาไม้ภาษามือนะคะใช้ body language ก็แล้วอะไรเงี้ยคือก็ยังไม่เข้าใจนะคะ โฟมีวิธีนะคะก็คือเราก็ยอมรับในส่วนที่เราไม่เข้าใจแต่ทีนี้วิธีการอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่า ในการคืออธิบายครั้งสุดท้ายอะสำหรับโฟนะคือโฟที่โฟเคยใช้เทคนิคก็คือว่าเขียนเป็นตัวอักษรเลยค่ะเขียนเป็นตัวอักษรแล้วก็แบบว่าชูให้เขาดู this is what I want to say this is what I want to tell you คือโฟเขียนใส่กระดาษแล้วก็ยื่นให้เขาอ่านเลย this is what I want to say what I would say โฟจะพูดประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็จะอ่านพอเขาอ่านแล้วก็อ๋อโอเค oh yes cute อะไรเงี้ยคือเขาก็จะแบบว่า คือ เขาจะมองเห็นถึงความพยายามของเราในจุดนี้แล้วก็เขาก็จะแบบยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะแบบพูดหรือว่าคือแบบว่า express feeling ได้เป็นคำพูดอะไรเงี้ยแต่คือเราพยายามหาวิธีการที่จะอธิบายหาวิธีการที่จะแบบว่าคือ explain แล้วก็ express feeling ของเราว่าเรารู้สึกแบบนี้โอเคคุณเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขียนให้ดูเลยค่ะมันจะกลายเป็นความน่ารักกลายเป็นความเสน่ห์อย่างหนึ่งคือความใส่ซื่อของเราจริงๆคือเขาจะมองเห็นตรงจุดนี้ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่เข้าใจก็คือปล่อยเลยปล่อยผ่านเลยไม่พยายามอะไรเลยแบบนี้ค่ะมันจะทำให้เราเสียคะแนนแล้วก็เสียโอกาสในการแบบที่เราจะเข้าใจจุดสำคัญสำคัญนะคะบางทีมันพอพลาดไปแล้วมันพลาดเลยมันผ่านจุดสำคัญมันผ่าน feel ตรงนั้นไปแล้ว เขาเรียกว่าตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนสมมุติว่าคือผู้ชายพยายามที่จะพูดในเรื่องซีเรียสแล้วเราไม่เข้าใจพอเราไม่เข้าใจปุ๊บแล้วเราไม่ถามเราไม่พยายามถามเราไม่พยายามที่จะแบบบอกให้เขาอธิบาย มันก็ผ่านไปนะคะเขาก็มันผ่าน feeling ผ่าน feel นั้นไปแล้วก็ผ่านไปเลย นะคะเราก็พลาดโอกาสตรงจุดนั้นนะคะทีนี้มาดูข้อที่9เขาบอกว่าใช้สายตาให้เป็น ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจอย่าลืมนะคะถึงแม้ว่าเราจะพูดกันคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะก็พยายามใช้สายตา เวลาที่เราออกเดทกับหนุ่มๆนะคะถึงแม้ว่า ใช้สายตาให้เป็นคือพยายามแบบคือมองแล้วก็คือใช้ eye contact นะคะคือสบตาเขาบ่อยๆแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าไปจ้องจ้องตาตลอดเวลาแบบนี้ไม่ใช่นะคะก็คือแบบว่าคือแอบแบบคือแอบมองเขาด้วยสายตาแบบ กรุ้มกริ่มนิดนึงแล้วก็แบบว่ายิ้มนะคะแบบว่ายิ้มแบบแอบอายๆเขินๆอะไรเงี้ยพยายามสบตาเป็นระยะระยะเวลาคุยกันนะคะเวลาคุยให้มองตาไม่ว่ากับคือกับใครก็ตามสำหรับโฟนะเวลาพูดคุยโฟจะชอบมองตาถ้าคนที่หลบตาเดี๋ยวโฟจะมองเลยว่าคุณเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้นะคะ กับผู้ชายยิ่งกับผู้ชายก็เหมือนกันค่ะพยายามสบตาพยายามแบบว่าคือยิ้ม เวลาเรายิ้มมุมปากดวงตาแล้วก็ยิ้มด้วยนะคะตรงนี้มันก็จะเป็นเสน่ห์เห็นไหมคะคือ9ข้อนะคะถ้าเราแบบพยายามที่จะแบบว่าคือ remind ตัวเองแล้วก็รู้จุดหลักๆนะคะในการออกเดทนะคะกับหนุ่มฝรั่งนะคะมันก็จะทำให้คือเราได้ใจแล้วก็ชนะใจเขาถึงแม้ว่าภาษาเราจะไม่เป๊ะนะคะในจุดนี้เราพยายามใช้ body language แล้วก็บุคลิกภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะในเรื่องของแบบการสร้างความประทับใจนะคะการแต่งเนื้อแต่งตัวการแต่งหน้านะคะกลิ่นหอมอย่าลืมนะคะที่โฟบอกนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำหอมนะคะการแต่งเนื้อแต่งตัวตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบสามารถที่จะสร้าง first impression ได้ถึงแม้ว่าภาษาเราจะไม่เป๊ะก็ตามก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้โฟหวังว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆนะคะก็อย่าลืมนะคะใครที่อยากจะรู้นะคะเทคนิคในการแต่งตัวเทคนิคในการแต่งหน้าในการเลือกเสื้อผ้าเครื่องสำอางเลือกกระโปรงกระเป๋านะคะเข้าไปติดตามโฟได้นะคะในเพจนะคะ Manny's Bags นะคะแล้วก็เรื่องเทคนิคการแชทต่างๆนะคะมี บทความดีๆนะคะก็เข้าไปได้เลยนะคะที่เพจ คู่มือนักแชทหาคู่ออนไลน์ by Manny นะคะก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ ติดตามโฟแล้วก็กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะทุกๆความคิดเห็นเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ